เนี่ยฉีดน้ำ แล้วก็เนี่ยตัวนี้เป็นตัวเซ็ตผม แล้วก็ฉีดน้ำก่อนแล้วก็ใส่นิดนึงแล้วก็ขยำจึ๊บนะ วันนี้วันอะไรอ่ะไม่เกี่ยวกับวันใช่ไหมทุกวันเป็นรันเวย์ได้หมดใช่ไหม
อ่า
เออ เนี่ยถ้าอยากเป็นลอนก็ประมาณนี้แต่ถ้าเราต้องการให้มันเป็นฝอย ฟูๆเราก็แค่หวีออก แต่เนี่ยพอไหมพอขยำปุ๊บมันก็จะเป็นลอนให้เรา
อ๋อ
มันหล่อที่สุดอะโต๊ะเก้าอี้นี้นะหล่อที่สุด
บอกมาได้
นี่ชุบชุบ
อืม
จริงผมจริงๆเราก็อยากส่งอยู่แล้วปะ
ใช่อยากส่งอยู่แล้วผมก็เลยได้แค่ไว้ได้แค่ดัดฟอยล์คือไว้ผมตรงไม่ได้เลย
อ่า เหมือนผมเคยยืดผมไหม
เคยแต่นานมากแล้วครับ
มันจะเรียบแป้เกินไปใช่ไหม
ใช่มันเลยแบนตั้งแต่ไปเลย
แล้วไม่แล้วเวลาเลี้ยงผมยาวๆก็น่าจะเป็นลอนให้อยู่แล้วปะ
ใช่เป็นรอนเป็นแต่มันเป็นรอนไม่สวยเหมือนเส้นมาม่าครับ
อ่ามันฟูเฉยนะมันไม่ดูไม่เป็นทรงใช่ไหม
อืม ใช่ครับ
ไม่เป็นไรค่ะตัดสั้นได้เลยใส่อันนี้เอาใส่ปุ๊บหล่อปั๊บ
ก็ อ่าฮะแล้วผมต้องไว้ผมสั้นอย่างนี้ตลอดเลยไหมหรือว่าต้อง
ยาวกว่านิดหน่อยก็ได้เอาจริงๆคือด้วยความที่อันนี้มันฟูอยู่แล้ว
อือฮึ
เราจะไว้ยาวกว่านี้ก็ตามใส่มันฟูขึ้นมาก็ไม่ได้แปลกแต่ถ้าผมเรียบๆอย่างเงี้ยแล้วคุณจะไว้ยาวกว่านี้มันจะพอง
อืม อืมมันจะ
มันจะเห็นชัดแต่เนี้ย
อ่าฮะ
มันพองอยู่แล้ว
อ๋อโอเค
ก็เลยไม่ได้มีผลอะไรเออ
เดี๋ยวช่วงนี้ผมรักษารากผมอยู่
อ่านั่นแหละรักไป
ใช่เดี๋ยวใส่นี้ไปก่อน
เนี่ย เห็นไหม ใส่แค่นี้เองจึ๊บ ไป หล่อเร็วจะตายกิฟสี่ตัวเนี่ยหนึ่งสองสามสี่จบ
ชี
เออ หล่อเร็วหล่อไวมา